อืม พี่น้อง อาตี้เฮ็ดหยังอันนี้ อื้อหือ มาเบิ่งอาตี้ อาตี้ อุ้ย พี่ช้างอันนี้ อืม โอ้ย นึกว่าเพิ่นไปสิได้ อ่าหูยพี่ช้างอันนี้ หืม บ่ อืม อืม เอาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายที่กำลัง ติดตามรับชมลุงหนวด พาเพลินอยู่ มาเบิ่งอาตี้ เบิ่งเอาหนาวบ่หรือว่า <laughs> อู้ หืมหืมเฮ็ดหยังกันน่ะเฮ็ดหยังกันน่ะ หืม เฮ็ดหยังอะ หืม อืมอืม อืม อืม หาเรื่องที่ดินหน้ามึงเด้นี่ อ่าอ่า อ่า เอ้าอ่า อย่า เออ น้อง บ่มีหนาว เปียก เปียก ใส่เสื้อมาใหม่ก็คือเก่า กินน้ำ กิน เป็นหวัดแล้วนี่ จิกน้ำขี้มูกไหล น้องเอ้ย <coughs> เป็นหวัดแล้ว เออ <coughs> ขี้ดื้อขนาด พี่น้องซน บ่มีย้านหนาว น้ำเต็มกะละมังนี่ก็ ดีแต่บ่เห็นโตนโลด ใส่เสื้อมาใหม่จักสิเป็นจั่งใดเดะ จักสิ จักสิได้จักชั่วโมง แต่นั้นก็ได้เปลี่ยนอีกเด้อเสื้อนี่ เปลี่ยนออกมาหว่างบ่เหิง หลังจากที่ดินน้ำ เปลี่ยนเสื้อมื้อหนึ่ง สองชุดสามชุด บางมื้อสี่ชุด ห้าชุดยังมี อืม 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 อืมเบิ่งเอา มึนบ่มึน <laughs> พี่น้องเอ้ย อืม อืมโอ้ อาตี้ จอนนี่ นี่ก็จอนนี่ นี่ อาตี้ ลุง หนวดมีลูกสองคนพี่น้อง ผู้หนึ่งก็เป็นผู้หญิง ลูกกก ใหญ่แล้วนะสิบเจ็ดปีแล้ว ไปเฮ็ดเวียกอยู่ เวียงจันทน์ เหลือแต่ผู้น้อยยัง อาจจะได้ ปีปลาย มีนา เดือนมีนาก็ครบ สองขวบ เดือนมีนาพอดีสองปีพอดี เอื้อยก็เกิดมีนาน้องก็เกิดมีนา แต่ห่างกันหลายปีอยู่ เอื้อยสิบเจ็ด มีนาเท่ากับสิบเจ็ดปีเต็มพอดีเอื้อย เอ้ย มึนบ่ให้เว้าขนาดล้มหัวแตก ยังบ่ให้พี่น้องเอ้ย จักส่ำใด อืม อืมไปแล้ว อืม จึงมือก็สิได้ม้างรั้วนี้ออก สิเอา รถไถเข้ามาไว้ ในเรือนพี่น้องไว้เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลา อยู่แล้วรถไถไว้ข้างนอก ไว้ข้างนอกมันตันทางเขาเจ้าแหน่ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังบ่ได้ค่อยเที่ยวปานใดดอก แต่แต่ว่ามันบ่ บ่มีลางเทื่อลุงหนวดขึ้นไป เหนือแล้วมัน บ่มีคนเบิ่ง รถมันตากแดดอยู่ข้างนอกก็สิเอาเข้ามาไว้ข้างในว่ะรถไถดอกหวา แต่ว่า ยังบ่ได้ม้างรั้วนี่นะ รั้วประตูบ้านนะ ต้องม้าง คันบ่ม้างมันเข้าบ่ได้ แต่ว่ามีเวลามา รอบหน้าก่อน สิม้างออก พู้ผัก อาตี้เฮ็ดมุ่นปุ้ยวานนี่ มื้อนี้ก็ เล่นน้ำ ไปแล้วรอบหนึ่ง ใส่เสื้อใหม่ใหม่นี่ก็จักสิได้ นั่นบุนี่ ไปจั่งใดเข้าในเรือนบ่ หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยลม นำหา นำหาอาตี้ก่อนอยู่ไส ไปทางใดบุเมื่อกี้นี่ บ่เห็นอยู่นี่กะ แถวในเรือน เพิ่นกลัวบ่ เฮ้ย ไปทางใดวะ อาตี้ อาตี้ มาพี่มาไป มาไป มามาไปไปไป เอามาพี่ดูอัดประตูไว้
รถแล้วก็ปิดอันนั้นมันเด้
เออ อ่านี่ อ่า อ่าสบายพี่ดูสาวเผาเพิ่น
สวัสดี
อืม สาวเผาเพิ่นมาเล่นนำอาตี้เอ๊บประตู
อ่าบ่อยู่ซ้ำ
อยากนอนบ่อยากนอนก็อยากกินนมมีสองอย่าง มีแดดแล้วบัดนี้
นุ่มไปจ้ะ
ตอนนี้ ขอขอ ขอ หิวป่ะตอนนี้ เออ โอ้ หนาว เย็น โอ้
ถามว่ากูอาบน้ำบ่
อ่ะมายุนแม่เพิ่นอ่ะ สบายพี่ดิว
สบายดี หนาวหนาวหนาว
ปล่อยมันลงดู
เอาลงลงลงโอ้ยเขาเอาหมดออกก่อน
ปล่อยมันลง หนาวว่ะ
หนาวหนาว เขาเอาหมดออกก่อนโอ้ย นี่ได้นั่นก็ คิดอยู่นะแม่ตอนนี้แก
โอ้ เป็นบ่ลงบัดพี่น้องเว้ย อยากนอนน่ะไปเบิ่ง งอมแล้ว อืม บ่ลงย่างแล้วบัดนี้ นอน อยากนอนหรือมัมหึมัมบ่ มัมบ่ หึ มัมมัมบ่ แม่นมัมมัม อืม ไปพี่น้อง เอฟ ซี ได้ไหม อืม ไป อืม
มาใกล้บ่
ฮะ
มาใกล้บ่
พี่น้องมันล่มพี่น้อง ลมแฮงโพด อืม ไหนได้บัดนี้ หืม เฮ็ดได อยากนอน อืม เป็นจั่งนอนน่ะ อืม จั่งนอนเดี๋ยวถ้าแม่มาก่อน แม่เป็นหยัง มาเฮือนมาซาน อืม เอ้ยอยากนอนบ่เนาะ นี่นั่นมาแต่ว่า หนาว เปียกน้ำเข้ามา ลมลมพี่น้องเอ้ย ลมแรงโพด หนาวโพด อากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ ไหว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  อ่า เอาเฮ็ดไดบัดนี้ ให้เอา เอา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  เอ้ย โอ้ย ให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มันกิน เอ้ยกับข้าว หือ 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 นี่อะไร ตรงนี้พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามอยู่นะ ยังรับชมอยู่นะบางทีให้ได้นี่ มันลมพี่น้องลมแฮงแฮง ลม เสียงลม โทรศัพท์จะหลุดแต่มือ โอ้ย มองกล้อง แหม เดี๋ยวเดี๋ยวมองกล้องแล้วว่า ชี้สิได้ฮู้ เดี๋ยวเพิ่น นั่นแล้วสิ ให้แม่เพิ่นเอานอน ไปกินแล้วก่อน อะไรกับข้าว น้อง บรรยากาศอยู่เรือนลุงหนวด มื้อนี้ ยัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมก็แรง อืม อืม เพิ่นเล่นน้ำ ก็เลย นอน น้ำหนาว ภาพเพิ่นบ่ธรรมดา โอ้ลมซับสิหลุดแต่มือ อืม ฝนสิตกห่ำดอกม่วงบ่ ดอกม่วง อืม ได้แล้ว อืมใกล้เป็นดอกเป็นดอกแล้วเด้อกกม่วงนี่ หมากม่วง จักมะม่วงพันธุ์สายพันธุ์หยังบุหมากใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย หมาก ถือว่าหมากละ ครึ่งโลหรือหมากละโลพู้นแหละ แต่ยังบ่ต้นนี้ก็ยังบ่ได้เป็นจักเทื่อดอกหาสิปลูก ถ้าสิเป็นก็เป็นปีนี้แหละหาเห็นหาเห็นดอก ปลูก ปลูกมา สามปีปลายแล้วมั้งประมาณ ประมาณสามปี สามปีนี้แหละ อาจจะเป็นดอก อืม โอ้ย อยากลงยางแล้วอาตี้นี่ หึ บ่ บ่อยากลงยางจั่งซี้นะนี่ หึ อืมจมูกไหล อ้อ จมูกไหลแล้ว ลมแรงโพด เดี๋ยว หาแม่เฮ็ดกับข้าวก่อน อือฮึ เอ้า นอนอยากนอนแรง เอ้า สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากให้ เอฟ ซี ที่กำลังติดตาม รับชมก็ กดไลก์กดแชร์ให้ลุงหนวดเด้อลุงหนวดพาเพลินคอยเป็นกำลังใจลุงหนวดแหน่ บ่ได้มีกำลัง ใจทำคลิป หน้าต่อไป เรื่อยสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ สบายดี